CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับเป็นจีฟุตบอลบายทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนที่มีตำแหน่ง เซนเตอร์มิดฟิลด์หรือ CMF ยืนอยู่ตรงกลางหนึ่งตัวครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามาครับนี่ เอฟ ซี ขอเข้ามาครับอยาก ได้แบบเซนเตอร์มิดฟิลด์ CMF ตรงนี้นะครับยืนอยู่ตรงกลาง ผมก็ได้รวมทั้ง สิบ แผนนี้นะครับที่มีมีอยู่ในสัปดาห์นี้แบบไม่ต้องแต่งแผนนะครับ มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ คลิปนี้ขอสัก หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายนี้นะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรง ให้กับช่องเป็นวายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเติบไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดูแผนที่มี CMF ยืนอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับว่ามีทีมไหนกันบ้างครับ มาดูตัวแรกเลยนะครับเป็น สี่ สาม สาม นะครับพี่น้องที่มีเซนเตอร์ฟิลด์ตรงกลางหนึ่งตัวนะครับ เทคนิคหลักเป็นเอาไว้แล้วก็เช่นเกมนะครับรหัสแผนหนึ่งสิบสี่ห้า กดไปที่ตสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปติบครับ โอเคนะครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ ไอ้ตัวนี้เลยครับลีกตุรกีครับ ตามหาสโมสรกาลาตาสลายนะครับรหัสแผนหนึ่งสิบสี่ห้ากดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น ฟังก์ชันสี่สามสามนะครับ นี่ครับ CMF Center Field หนึ่งตัวยืนอยู่ตรงกลางครับโอเคมีคนขอมานะครับ ถึงจะเป็นส่วนน้อยแต่จะต้องจัดให้หมดนะครับโอเคจัดไปครับทีมนี้ทีมแรกครับเทคนิคหลักเป็นออมวานและก็เช่นเกมนะครับรหัสแผนหนึ่งสิบสี่ห้า สโมสรกาลาตาสลายครับ มาดูตัวนี้ครับ การรับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ การรับอยู่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฟิลด์ฝั่งขวาแล้วก็ตัวนี้จะมี CMF ยืนอยู่ตรงกลางนะครับตัวนี้เทคนิคเราเป็นเอาไว้แล้วก็ควิกเคาน์เตอร์รหัสแผนสี่สี่สิบห้า ดูไปที่ตสโมสร ไปที่ setting ไปที่ไปถึงครับ โอเคนะครับตามหาเอเชียโอเชียนครับแล้วก็เลือกที่ลีกประเทศไทย อ๋อทีนี้ครับเลือกที่สโมสรระยอง เอฟ ซี หลักแผน สี่ สี่ สิบห้า กดดันไปแบกกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็ จะเป็น formation สี่ สาม สาม ตัวนี้เป็น CMF นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น CMF ตามที่เราขอมาพี่น้อง โอเคครับเทคนิคหลักเป็น Out Wide แล้วก็ Quick Counter ลาแผน สี่ สี่ สิบห้า สโมสรระยอง เอฟ ซี ครับ ไปดูตัวนี้ครับ จะเป็นหลังห้ากลางรับคู่สตีฟิลอยู่ตรงกลางหน้าคู่นะครับเทคนิคหลักเป็นลงบอลเคาน์เตอร์ลาแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ก็ไปที่สโมสร เบทีมสติง ไปที่เบติครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหานะครับลีกตุรกี เลื่อนหาครับสโมสรที่สิบสี่ลาแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่กดดันไปแบบกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็ จะเป็น formation ห้า สาม สองครับ หลังห้ากลางรับสองตัวนะครับพี่น้องโอเคนี่มี CMF หนึ่งตัวนะครับยืนอยู่ตรงกลางจัดไปนะครับเทคนิคหลักเป็นลงบอลเคาน์เตอร์ลาแผนหนึ่ง สิบสี่ สิบสี่ครับ มาดูหมวด สี่ สอง สาม หนึ่ง กันบ้างตรงกลางจะเป็น CMF นะครับตัวนี้เทคนิคหลักเป็น จะเป็น possession game นะครับลาแผนหนึ่ง หนึ่ง เก้าก็ไปที่สโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็ตามหาลิสกอตครับ ทีนี้ตามหาสโมสรเรนเจอร์ครับลาแผนหนึ่ง หนึ่ง เก้า กดดันไปแบกกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ CMF ตรงกลางนะครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นกลางรับสองตัวเลยทีเดียวนะครับ โอเคจะเป็นหน้าเดียวเทคนิคหลักเป็น possession game นะครับลาแผนหนึ่ง หนึ่ง เก้าสโมสรเรนเจอร์ เอฟ ซี ครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ตัวนี้จะเป็น CMF อีกตัวนะครับ ตัวที่เป็นเอาไวและแผนสาม สอง สิบหก ก็ไปที่สโมสร ไปทีมซิตี้ ไปที่เบติมครับ ตามหา North and Central America ครับแล้วก็เลือกที่ ยู เอส แอล Championship ทีนี้เลื่อนหาครับสโมสรที่สิบหกก็คือ นิวเม็กซิโกยูไนเต็ดนะครับลาแผนสาม สอง สิบหกกดดันไปแบกกลับก็ไปดูการยิงของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง พี่น้อง CMF หนึ่งตัวแล้วก็อีกหนึ่งตัวเป็น CMF อยู่ตรงกลางนะครับ โอเคเทคนิคหลักเป็น Out Wide และแผนสาม สอง สิบหก สโมสรนิวเม็กซิโกยูไนเต็ดครับ ไปดูหมวด สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ถ้ากด default มามันจะเป็น สี่ สาม นะครับ โอเคตัวนี้เป็น Out Wide และแผนหนึ่ง สาม สิบเอ็ด ก็ไปที่สโมสร ไปทีมสติง ไปที่เบจิมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับตามหาครับลีกฮอลแลนด์ทีนี้เลื่อนหานะครับสโมสรนี้เลยลาแผนหนึ่ง สาม สิบเอ็ดกดดันไปแบกกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม นะครับ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่ง CMF หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็แล้วก็ฝั่งซ้ายก็เป็น CMF Center Field อีก หนึ่ง ตัวนะครับ ตามที่เราขอมานะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็นเอาไว้ครับรหัสแผน หนึ่ง สาม สิบเอ็ด สโมสร เอฟ ซี ยูเทรคครับ หรือตัวหนึ่งครับ ทั้ง สาม ตัวนี้เป็น CMF ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน หนึ่ง สิบสาม ยี่สิบ ก็ไปที่สโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ ตามหาครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ ลีกสเปนครับ ทีนี้ข้างล่างเลยนะครับสโมสรนี้เลยแหละแผน หนึ่ง สิบสาม ยี่สิบ กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับ ก็จะเป็น สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ นะครับ center field หนึ่งตัวนะครับพี่น้องเทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน หนึ่ง สิบสาม ยี่สิบ ครับ ไปดูตัวนี้ครับ การรับ สองตัว center field ตรงนี้แล้วก็ปีกสูงฝั่งขวาฝั่งซ้ายหน้าต่ำนะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ long ball counter รหัสแผน หนึ่ง สิบสอง สิบห้า ก็ไปที่จสโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ โอเคนะครับ ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ลีกสเปนนะครับ นี้เลื่อนหานะครับสโมสรมายอร์กานะครับรหัสแผน หนึ่ง สิบสอง สิบห้า กด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สาม สาม จะเป็นการรับ สอง ตัวครับ CMF หนึ่ง ตัวฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำ ฝั่งนี้เป็นปีกขวาสูงนะครับ CF หนึ่ง ตัวครับ เทคนิคหลักเป็น long ball แล้วก็ long ball counter รหัสแผน หนึ่ง สิบสอง สิบห้า สโมสรมายอร์กาครับ มาดูอีกตัวนึงครับ ยืนแบบนี้เลยแต่ สาม ตัวนี้เป็น CMF นะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball counter รหัสแผน หนึ่ง สาม สิบสาม ก็ไปที่จัสโมสร base team setting ไปที่ไปที่ครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับ ตามหาลีกฮอลแลนด์ทีนี้ เลื่อนหาครับสโมสรสปาร์ตาลอตเตอร์ดัมนะครับ รหัสแผน หนึ่ง สาม สิบสาม กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น formation สี่ สาม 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 ตัวนี้เป็น CMF สาม ตัวนะครับเทคนิคหลักเป็น long ball counter รหัสแผน หนึ่ง สาม สิบสามกับจัดไป มาดูตัวนี้นะครับ สี่ สองอ่า สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับ แต่ยืนเหมือน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ ตัวนี้เป็น Quick Counter รหัสแผน หนึ่ง ห้า ยี่สิบ ก็ไปที่ตสโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ โอเค ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ลีกอังกฤษครับ ข้างล่างสุดสโมสรมิลวอลนะครับรหัสแผน หนึ่ง ห้า ยี่สิบ กด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามสามนะครับสองข้างนี้เป็นกลางรับตรงกลางจะเป็น center midfield นะครับเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผน หนึ่ง ห้า ยี่สิบ สโมสรบิวอ บี ดับเบิลยู ครับ มาดูเรื่องห้าหน้าคู่ครับ center field อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับเทคนิคหลักเป็น possession game แล้วก็ quick counter รหัสแผน สอง สอง สิบหก ก็ไปที่แต่สโมสร base team setting ไปที่ base team ครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็ตามหาลีกบราซิลครับ ทีนี้เลื่อนหานะครับสโมสรที่ สิบหก ตัวนี้เลยและแผนสองสองสิบหกกด done ไป back ครับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น formation ห้าสามสอง นะครับการรับฝั่งซ้ายตัวนี้เป็นเซนเตอร์ฟิลหน้าคู่นะครับที่ที่หลักเป็น possession game แล้วก็ quick counter หลักแผนสองสองสิบหกครับพี่น้อง ไปดูตัวนี้ครับ กด default มาลักษณะการยืนจะเหมือน สี่สองสามหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็น long ball จ๋าๆเลยหลักแผนหนึ่งเก้าสิบสอง ก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหานะครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกสวิสครับข้างล่างสุดสโมสรสุดท้ายและแผนหนึ่งเก้าสิบสอง กด done ไป back ครับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น ห้าสี่หนึ่ง นะครับอ่าสี่ห้าหนึ่ง นะครับ เซนเตอร์ฟิลสามตัวนะครับแล้วก็มี CMF ตรงกลางแบบนี้โอเคครับ long ball จะจ๋าละแผนหนึ่งเก้าสิบสองครับ ไปดูที่นี้ครับสี่สามสามเหมือนกันหรือที่ ลักษณะการยืนจะเหมือน สี่สองหนึ่งสาม นะครับตัวนี้แทคติกหลักเป็นเช่นเกมนะครับลาแผนหนึ่งห้าสิบเอ็ดก็ไปที่ตสโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกอังกฤษครับ ตามหาครับสโมสรนอริชนะครับลาแผนหนึ่งห้าสิบเอ็ดกด done ไป back กลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สามสามครับการรับฝั่งซ้ายแล้วก็ตรงนี้เป็นเซนเตอร์ฟิลนะครับเทคนิคหลักเป็นเช่นเกมและแผนหนึ่งห้าสิบเอ็ดครับสโมสรนอริชนะครับพี่น้อง มาดูแผนนี้ครับน่าสนใจ ที่สุดแล้วใน คลิปนี้นะครับตัวนี้เป็น quick counter หน้าคู่นะครับหลักแผนหนึ่งสิบเอ็ดห้า ก็ไปที่ทสโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหาครับทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ ไอ้ตัวนี้เลยลีกอิตาลีดิวิชั่นสองครับตามหาสโมสรที่ห้าครับหลักแผนหนึ่งสิบเอ็ดห้ากด done ไป back กลับ เข้าไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น formation สี่สี่สองครับ นี่ครับเซนเตอร์ฟิลหนึ่งตัวนะครับพี่น้องแล้วก็เป็นสามตัวเลยทีเดียวนะครับที่มันอยู่ตรงนี้นะครับที่หลักเป็น quick counter ลาแผนหนึ่งสิบเอ็ดห้าครับพี่น้องโอเคครับไปดูหลังห้าหน้าคู่อีกตัวหนึ่ง ตรงกลางจะเป็น CMF นะครับตัวนี้เป็น quick counter เหมือนกันลาแผนหนึ่งสองห้าก็ไปที่สโมสร ไป team setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกเดนมาร์ก ตามหาสโมสรที่ห้าและแผนหนึ่งสองห้ากด done ไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น formation ห้าสามสองนะครับตัวนี้เป็นกลางรับนะครับฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์ฟิลแล้วก็ตัวนี้ตรงกลางเป็น CMF นะครับเซนเตอร์ฟิลอีกตัว ถ้าที่เราเป็น quick counter ครับลาแผนหนึ่งสองห้าครับพี่น้อง โอเคนะครับไปดูหมวด สี่สองสามหนึ่ง กันบ้างนะครับตัวนี้เป็น possession game แล้วก็ long ball ลาแผนสี่หกสองก็ไปที่สโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหาครับเอเชียโอเชียครับ เลือกที่ เอฟ ซี Champions League Elite ทีนี้เลือกที่สโมสรที่สองและแผน สี่หกสอง กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่สองสามหนึ่ง ครับ การรับ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ CMF Center Field หนึ่ง ตัว ที่หลักเป็น Position Game แล้วก็ long ball นะครับและแผน สี่หกสอง ครับ หรือตัวนึงนะครับยืนแบบนี้เลยแต่เป็น Quick Counter ลาดแผน สี่เจ็ดยี่สิบ เข้าไปที่เตสโมสร เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ คือนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับตามหานะครับ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทูทีนี้เลื่อนหานะครับสโมสรที่ ยี่สิบนะครับและแผน สี่เจ็ดยี่สิบ กดดันไปดัดกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่สองสามหนึ่ง นะครับการรับ สอง ตัวครับ CMF หนึ่ง ตัวพี่น้อง ที่หลักเป็น Quick Counter และแผน สี่เจ็ดยี่สิบ ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ สิบ แผน ตำแหน่ง CMF ยืนอยู่ตรงกลาง หนึ่ง ตัวตามที่เราขอมานะครับ ถ้าใครก็ได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation ไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นใบด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ